สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าวันเสาร์ครับผม วันนี้ก็อยู่กับทีมงานโทรหนึ่งครับย้ายมา ขุดสระครับบ่อเดิมบ่อเดิมครับ อาจารย์ชูชงเอ่อ จงไว้ทำไมวะเนี่ยเป็นพีระมิดบ่ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ว่าเขาเก็บไว้ทำไม ขุดสระครับลูกนี้อู้เสียดายหน้าดินแท้ เอาหน้าดิน ฮะ เมื่อวานเหลือเยอะไหมชู เหลือเยอะไหม สี่ถังพอไหม โอ้
โอ้ยอาบน้ำ
เฮ้ยพากันกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ฮะ กินกับอะไร
กินกับต้มยำ
ห่อ
ต้มไก่ไง
ต้มไก่นะ
เออกูเองก็ซื้อไก่ให้เมื่อวาน
บ่อนี้จะลงไปเอาชั้นสองอีกครับชั้นล่างอีก เดี๋ยวผมบอกคันนี้ก่อนใครขับวะ เขาบอกแต่เช้าเลยว่าขับเบาๆหน่อย โดนเขาเตือนแต่เช้าเลยเมื่อกี้ เอาเอาเอา เอ้ย ขับเบาๆหน่อยเด้อ เนี่ยตรงบ้านนี้เขาบอกมาเมื่อกี้ เขาว่ารถนี่แหละแรงมากเลย เน่มั่วอะไร ฮะ มามั่วยังไงเขาบอกมาเมื่อกี้นี่
ยังไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยกระทืบเบาเฉย
นั่นแหละ เขาบอก เขาบอกถ้าไม่เบานี่เขาไม่ให้วิ่งเขาว่ะ ดันตรงไหน ตรง
ซอยหน้าบ้านญาติอ่ะ
ไอ้ยับตีรถเลย พวกหรอจับกลึงตรงนู้นให้ พรมกรอฉันเด้อ เดี๋ยวให้ตะโอไปดัน
ได้อยู่ไหนลูก ซอยบ้านยาหน้าบ้านยา น้ำมัน น่ะทางเลย ทางเลย เอาไป
ต้องไปเติมน้ำมันอยู่ป่ะ ฮะ เดี๋ยวเทตรงนี้ก่อนเด้อ เนี่ย ล้างบ้านตะเม็นอ่ะ
เป็น
เออล้างบ้านตะเม็นอ่ะ
ตรงไหน
นี่บ้านตะเม็นอ่ะบ้านเนี่ย
ติดบ้านตะเกียวนะนะ
ฮะ
ติดไอ้บ้านเมียตะเกียวนะ
เลยศาลาไปเห็นไหมอยู่ขวามืออ่ะ
เอามึง
เออสามสิบรถ
ก่อนถึงไอ้บ้านไอ้พี่ปีนั่นบอก
นั่นแหละก่อนถึงสามแยกอ่ะ
ป้ายซอยมันนาดินไงก็เลยให้ผสมไปมันเอาปุ๊บ
ไปเทบ้านอะไร
อ๋อเติมน้ำมันอ่ะซอยร้านบ้านอ่ะ ตรงติดบ้านตะเกียวอ่ะ
อ๋อหลังโรงเรียนนั่นนะ
เออร้านสุดเด็กอ่ะ
งานใน ทอยนะ ว่าเอาสี่สิบรถนะนะ
เอาไอเทเต็มนั้นแหละเทไปก่อนเทเรื่อยๆไอฮีนมันรับไปไง
เนี่ย พี่ก็รู้เหมือนกันเขาก็บอกพี่อยู่ดิ
เขาก็บอกผมเหมือนกันแต่ไอฮีนมันเอาไงก็เลยเอาส่งให้ผ่านไอฮีนไปไง ไอฮีนมันก็สิบบาท
เออ เขาสั่งครูเอไว้เมื่อวันก่อนเอง
ก็เลยเขาหาดีไม่ได้ไงเขาก็ไปผ่านไอฮีไอฮีตัวมาไงก็เลย
ฮะมันโทรมาเมื่อไหร่
โทรมาก่อนนะนี้ตั้งแต่เราวิ่งสายห้านั่นน่ะ
เนี่ย
บอกมีนาดินไหมเอาวิ่งเอาให้น้อยเหรอ
เออให้มันไป
ไอ้ไปสิบบาท
เออ
เติมน้ำมันไม่เติมน้ำมัน เติมเต็มบ้านเลย เออเติมให้หน่อยครับ
เออ
ผมไม่ได้เข้าบ้านด้วยครับช่วงนี้ ทะเลาะกับแม่ครับ
เป็นไร
อาจารย์มันงอนนะครับเพราะผมไม่จ้างไอ้จงกลับ
อ๋อ โอ้
หลับที่บ้านเล็กด้วยผมอ่ะ
ฮะ
นอนบ้านเล็กผม
บอ มีไหมมีกี่กะลอนเหลือกี่กะลอน โอ้ไอ้นัดมาแล้ว ฮะ ยกมาข้างหลังเลยไอ้นัดด้วย ไอ้นัด มาแล้ว
ใครก็ไม่เอา
เหลือไหมล่ะ เหลือไหม เออเดี๋ยวเอาใส่รถไถ ยกดีเด้อเจอน้ำมันไฮลิกเด้อ <laughs> เจอไฮลิกงานเข้าเลย จ่าเตรเด้อ นี่เตียนนี่เตร
เราเรา เราเราละจ้างอ่ะ
เต็มดาวเต
เรา เราลาเรา
สามสิบรถเตร จ่าเตรเสด็จ
ลาจ้า เราคราเรา
นี่ ไม่เมนสลาเลยก็ สลาเลยก็เตี้ยผมขวามือ แต่สวยมั้ย
ช่วย
มันสุนให้
đấy
มวยเตอ
rồi
หน่อย
tôi đó em vừa bạn bờ đá
เจ้าพงจะติ้นกี่ตัวตีนะ
đây
ถ้าบาดการทมเหรอ
bên bạn cả
จะไอ้โรงน้ำแข็งมั้ เป็นไร
อ๋อ อ๋อดูได้จากการคนเรียกคนกากี้หรอ
บอ
ว่าไง
บาท
ช่วยช่วยแต่ช่วยเจ้ายูทูบให้เยอะเพื่อน
นะ
แต่ทุนนะ
ตี
เออไม่ได้แต่กี่โมงอยู่
แค่ตานไปพูด เต็มแล้ว เทบ้านตะเมนเด้อ เออ เทตรงนี้เด้อ ตั้ม
ตรงไหน
นี่ไอ้ตรง เลยศาลาน่ะ
ซอยนี่เหรอ
อยู่ขวามือเออนี่ไม่ถึงลาดยางหรอก
ซอยนี่อ่ะ ไอ้ตรงซุ้มไอ้ตรงต้นมะขามมันเหรอ
เกือบถึงลาดยางอ่ะ มีศาลาไหมมีศาลาหมู่บ้านอยู่ขวามือเลยศาลานั่นแหละ
เลี้ยว
ฮะ สามสิบ เอาจ้อๆนี่แหละก่อน โอ้ เดี๋ยวพาทอทงมาเอารถก่อนครับ จิคโม มันเรียกไปเลยพี่ รอรอกันนะครับนะ เติมเสร็จกี่กิโลแล้วนะ เดี๋ยวจะพาจานโอไปเอาไปดูหกล้อนี่ ไปวันไหนดีวะ เลือกตั้งเสร็จเนาะ
สุพรรณนะนะ
ฮะอืม
เดี๋ยวนี้หยุดงานไปดิเดี๋ยวนี้หยุด
ฮะ
ไปชูมกลับบ้านเปล่าเห็นว่ามันจะกลับบ้าน
ไอชูนะ
อืม
กลับก็ยุดแล้วเนาะไปเลือกตั้งป่ะ
อืมก็ต้องมาเลือกตั้งนะกลับบ้านตาน้อยก็กลับกลับตาน้อยมั้ง
กลับก็ยุดแล้ว เลือกตั้งหยุดวันหนึ่ง ใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับเดี๋ยว จะเป็นคนที่ไม่มีเสียง
ผมไม่เคยใช้เลย รู้ว่าจอดที่ไหนทางที่ใด
ฮะ ไหน ตัวนี้ก่อนไปทางนี้ เดี๋ยวไปบอกที่ลงดินก่อน ฮะ ตัวนี้สามสิบ เข้าไปได้ไหม เข้าได้ไหม
ไม่ได้ไปเข้าหลังข้างหลังมานี่ก็ได้
ฮะ
น่าจะมุดได้ไหม
ลงฉีกตัวให้เขาด้วยเอา ตัว ฉีกครึ่งหนึ่งเด้อนี่
เออ
นี่นี่เรามีรอยประ
เข้าไม่ได้มั้ง
เข้าได้ไหม
แต่นักเข้าไม่ได้
อันนั้นเข้าไม่ได้ให้ไปทางนู้นข้างหลังนู้นนู่นเทข้างหลังนู้น
ทางทางลงอยู่ตรงมุมมันน่ะ ตรงมุมนั่นน่ะมีทางลงอยู่ แล้วเข้ามานี่ก็ได้
ดูเข้าได้ไหม โอ้ เลยเลยเลย ชนหรือเปล่าวะหลังคาข้างบนอ่ะ โอ้แคบมากเลยมานี่หน่อยมานี่มานี่มานี่ไอ้ยโอ้ยกระจก ซ้าย ไม่ได้หรอกลุง ชน ชนอันนู้นชนเสานี่ไม่ได้ ไม่ได้ชนเสานี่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  ไปเข้านู่นเลย
เอานี่
โจนลงเลย นู่นนู่นนู่น ถอยถอยถอย ไม่ได้มันชนอันนี้นี่ชนอันนี้นี่ ถอยมานี่ เข้าทางนู้น ทำ ไปเข้าทางนู้นเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปมันจะเจอขี้ไถอ่ะอยู่ขวามือไอ้สวนมันนั่นน่ะน่ะ ที่ก็ถอนมันข้างหลังนั่นน่ะเข้าตรงนั้นแหละ เออเลี้ยวขวาถนนลาดยางเนี่ย แล้วไปเข้าตรงสวนมันนู่นตามไอ้ต้อมไปก็ได้ เข้าไม่ได้ครับ เอาเลยครับต้อมหมอความครับเข้าผิดทางอีกแล้ว ถอย <laughs> โอ้ ก็บอกว่าเข้าทางนู้นไปลาดยางแล้วก็ไปทางที่เขาไถอยู่ทางนู้นอ่ะ ตายเลย ไป โอ้เสียงไหม ถ้าในหมู่บ้านนี่ลำบากเลยแบบนี้ โอ้สวัสดีครับโทเก
ครับ
โอ้โทเกไปไหนครับเนี่ย
ส่งน้ำมัน
โทเกส่งน้ำมันบ่ เบิกตังค์หน่อยครับ
เท่าไหร่ครับ
เบิกตังค์โทเกหน่อยครับ
เท่าไหร่
พันหนึ่งครับพันหนึ่ง เอาไปให้เมียครับ
ไม่พอครับไม่ได้กดตังค์มามีสองร้อยครับมีสองร้อย
ฮะ นี่สองร้อยป่ะ
ครับ
โอ้สองร้อยไม่เอาหรอกครับ
เอาไปที่ไหนกัน เข้าไม่ได้หรอ
ที่ทางนู้น เขาไม่ได้หรอกมันเข้าได้ยุมันชนในจงอาง เดี๋ยวรอบอกไอ้นัดก่อนตอนนี้ เออเข้าข้างหลัง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ